เนปาลตอนนี้ผมเริ่มเห็น
อือฮึ
พรรคการเมือง ในบ้านเราเนี่ย จะพยายามมาต่อยอดละ นะครับว่าให้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะเนี่ยอย่าไปทำอะไรให้
อ่าถูก
Gen Z เขาเคืองนะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีพรรคไหนที่หากินกับคนกลุ่มนี้หรือพยายามจะชู
ใช่
ปมด้อยของคนเหล่านี้เพื่อได้ผลประโยชน์ทางการเมือง
ผมยังคิดว่านี่มันก็เป็นความบิดเบี้ยวอีกอย่างหนึ่งของนักการเมืองในประเทศไทยนะ
อืม
ถ้าจะใช้ประโยชน์จากการที่คนออกมาเผาบ้านเผาเมืองแล้วก็บอกว่าเราจะทำแบบนั้นหรือถ้าไม่ระวังเราจะเป็นหรือบอกว่ามาใช้เครื่องมือพวกนี้เป็นการขู่เข็ญนะเพราะในความเป็นจริง เวลาเราจะดูอะไรเราควรจะดูจากแบบอย่างที่ดีอยู่แล้วไหม แล้วเวลาเราดูจากแบบอย่างที่ดีอ่ะ ลองดูสิว่าบนเทือกเขาหิมาลัยด้วยกัน ในประเทศที่มีขนาดเล็กเหมือนกันไม่มีทางออกทะเลเหมือนกันเคยเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เหมือนกันทำไมคุณไม่เลือกที่จะใช้ปูตานโมเดล
อืม
ที่จะเลือกใช้ เนปาลโมเดลถูกต้องไหมครับปูตานโมเดลเกิดอะไรขึ้นครับที่ปูตานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปี 2001 พระมหากษัตริย์พระองค์ที่4นะครับนั่นก็คือจิกมี่ซิงเยวังชุกนะครับซึ่งเป็นพระราชบิดาของ พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนั้นนะครับ
เขาเรียกกันง่ายๆว่า
ประกาศใน
K4 นะปัจจุบันนี้คือ K5 ก็คือ King ลำดับที่4 King ลำดับที่5 K5 ก็เป็นวิสกี้ที่เป็นแบบของฝากชั้นดีจากปูตานนะครับK4 K4 มอบอำนาจให้กับประชาชนยังไม่มีปัญหาเลยเลยครับแต่บอกเอาละถึงเวลาละให้คุณเลือกตั้งเราจะหยิบประชาธิปไตยให้ครับ
เพราะท่านเองก็รู้ว่าไอ้สิ่งแวดล้อม <coughs> ทั้งหลายแหล่ในยุคศตวรรษที่ 21 อ่ะ มันแตกต่างจากยุคศตวรรษที่ 19 ไปแล้วไอ้20 ไปแล้วใช่ไหมปี 2001 มันคือปีแรกของศตวรรษที่ 21 เพราะนั้นท่านบอกแล้วประเทศต้องปฏิรูปเพื่อเดินหน้าสู่ระบบที่ท่านก็วางไว้เลยว่าต้องเป็น constitutional monarchy
อือฮึ
ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข